อู้ อู้ ทางเข้าบ้าน ทางมาบ้านครับ โอ้น้ำเยอะอะไรอย่างนี้นี่ กลับมาจากทำงานครับนี่ เจอน้ำ ท่วมทางครับทางหน้าบ้านครับ นะครับสวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับคลิปนี้มาดูหน้าบ้านผมครับ อู้ ไม่ใช่ ไก่ลอยคอหรอบ่ไก่ชนผมเลี้ยงไว้นี่ อู้ เจไหมอยู่ยังไงเนาะเจไหมน้ำท่วมเจไหมแล้วนี่ <laughs> เออ นี่ครับ โอ้ ท่วมหน้าบ้านเลย เขาได้ไหมนี่ เข้าบ้านได้ไหม ไอ้เจไหมชี้อะไรถนนหักหรือเปล่า เออ อะไรเจไหมว่าอะไรถนนพังบ่ โอ้เขากลัว <laughs> ยืนเท้าเซเอลดูเลยครับ เออ ดูน้ำ พายุเข้าครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็กลับมาจากทำงาน น้ำท่วมบ้านเลย อืม จอดโรงรถเลยครับ เออ น้ำท่วมน้ำท่วม บ้าน โอ้ไก่ไม่เข้าร่มเลยนี่ คอกไก่น้ำท่วมแล้วมั้ง โอ้น้ำเข้าบ้านเลยครับ โน คอกไก่น้ำท่วมแล้วมั้งหนู อะไรไหม
เขาไปขุดน้ำหลังบ้านมันท่วมมานี่หมดเลย
เออน้ำท่วมบ้านเลยครับนี่โอ้ โอ้ดูหนู โอ้ น้ำท่วม ดูหลังบ้านก่อนครับ โอ้ท่วมต้นมะพร้าวเลย เออ ครับนี่ โอ้ ประวัติศาสตร์ครับไม่เคยท่วมครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านนี้ไม่เคยท่วมถึงขนาดนี้เลยนี่ วันนี้ท่วมมากเลย ผมมาอยู่บ้านเจ๊ไหม ก็เข้าสิบเจ็ดปีแล้วครับไม่เคยเห็นท่วมขนาดนี้ครับ ท่วมเยอะ เอาเดี๋ยวไป ไปช่วย พ่อตาเขี่ยขยะก่อนครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ